ครับก็สวัสดีเพื่อนๆกันทุกๆคนนะครับแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี กันทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อชายนะครับร้าน เอ็ม Electronics นะครับวันนี้นะครับผมก็จะ ไปส่งตู้ลำโพงกันนะครับที่วัดดอนตูมนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับวัดดอนตูมมีสองที่นะครับอำเภอบ้านโป่ง กับจังหวัดนครปฐมนะครับอันนี้วัดดอนตูม เขตดอนตูมนะครับใช่ป่าวะ <laughs> ดอนตูมนครปฐมนะครับหลวงพ่อแกสั่งไว้สี่ใบนะครับตู้ลำโพงตะบันหน้าสิบแปดนิ้วพร้อมดอกลำโพงโครงหล่อวอยสี่นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูงานกันก่อนนะครับดูงานก่อนนะครับก็เดี๋ยวก็จะเอารถนะครับถอยมาแล้วก็ย้ายรถเอ้ยไม่ใช่ย้ายรถ <laughs> ย้ายตู้ลำโพงขึ้นหลังรถนะครับไปส่งกันที่วัดดอนตูมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราชมตู้กันก่อนดีกว่านะครับครับก็ ตู้ลำโพงนะครับตะบันหน้านะครับสิบแปดนิ้วนะครับดอกวอยสี่โครงหล่อแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับก็ อันนี้สวยๆนะครับงานธรรมดานะครับหลวงพ่อแกสั่งงานถูกนะ <laughs> งานถูกนะครับ นะเน้นดอกลำโพงนะครับไม่เน้นไม่เน้นตู้ลำโพงเท่าไหร่นะครับตามที่เห็นนี้เลยนะครับเป็นตู้ตะบันหน้านะครับสิบแปดนิ้วนะครับโครงหล่อนะครับมุดดูดอกกันดีกว่านะ โครงหล่อนะครับสิบแปดนิ้วโครงหล่อวอยสี่นะครับแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับ นะตัวนี้ดอกเป็นดอกสั่งประกอบมานะครับจากโรงงานนะครับนะดอกสั่งจากโรงงานนะครับไม่มีโลโก้นะครับ <laughs> no logo นะครับก็จะตีโลโก้เป็นอาจารย์เอ็มอาจารย์สุรศักดิ์หรือตะบันหน้านะครับค่อยว่ากันนะครับตอนนี้สั่งตัวสกรีนหมวกอยู่แล้วก็แล้วก็สกิ๊กแล้วก็สติกเกอร์ตูดนะครับ ใครมาเบิ้ลยกล้อใครเบิ้ลยกล้ออ๋อ เอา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  อ๋อสายสายยกล้อ <laughs> เท่าที่เห็นนะครับก็ ขี้เกียจกลับรถนะครับก็เลยวิ่งมาเลนกลางเลยนะครับไปนู่นละนะครับนะอ่ะโอเคนะครับ อ่าฟิตฟัดนิดหน่อยนะครับพอดีอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับตอนนี้ก็ครึ้มมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะรีบไปส่งนะครับเดี๋ยวมันจะเปียกฝนนะครับแต่เปียกฝนไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าไม้ตัวนี้เป็นไม้อัดยางแท้นะครับกันน้ำนะครับอ่ะกันน้ำไม่กันน้ำเดี๋ยวไปดูกัน นะกันน้ำไม่กันน้ำเดี๋ยวไปดูกัน นะอันนี้เห็นไหม นี่ นะ อันนี้ตากแดดตากฝนมาจะเป็นปีแล้วครับโดยไม่ทำสีนะเห็นไหม นี่ตากแดดตากฝนมาก็ นะ เป็นปีแล้วนะครับนะ นะตากแดดตากฝนมาเป็นปีๆแล้วนะครับนะไม่ได้ทำสีด้วยเห็นไหมไม่พองไม่บวมแล้วก็ไม่หลุดนะครับ นะ อันนี้เอาเศษๆนะครับมาทำนะครับก็ตากแดดตากฝนนะฝนตกฝนสาดนะครับอันนี้เหมือนแช่น้ำเลยดีกว่าก็อันนี้ที่มันลอกเร็วก็เพราะว่าผมเอาแผงวงจรมาล้างตรงนี้นะครับนะแล้วก็เปิดน้ำนี่น้ำล้างนี่นี่ แบบนี้นะครับเอาแผงวงจรมาล้างตรงนี้นะครับล้างด้วยขัดด้วยมันก็ นะ นานแล้วเป็นปีๆนะครับยังไม่หลุดเท่าไหร่นะก็สภาพยังโอยังโออยู่อะฮะแต่แค่จะเก่านิดหน่อยนะครับ นะก็ นะเป็นไม้อัดยางแท้นะครับนี่นะครับก็พิงอยู่เงี้ยนะครับ นะ ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำนะครับยิ่งทำสีด้วยยิ่งไม่ต้องกลัวนะครับนะสบายใจหายห่วงนะครับฝนสาดๆนี่สบายๆนะครับถ้าลูกค้าไม่ไปจุ่มน้ำนะ <laughs> นะครับอ่ะ ก็ตัวนี้นะครับของหลวงพ่อนะครับวัดดอนตูมนะครับจังหวัดนครปฐม นะครับเดี๋ยววันนี้จะทำการเคลื่อนย้ายไปส่งถึงวัดเลยนะครับถึงที่เลยนะครับเดี๋ยวไปชมหน้างานกันนะครับอันนี้ก็มาชมตู้กันก่อนนะครับเป็นตะบันหน้าสิบแปดนิ้วนะครับดอกโครงหล่อวอยสี่นะครับโนโลโก้นะครับยังไม่ตีโลโก้เป็นตะบันหน้าเนาะยังไม่ตีโลโก้เป็นอาจารย์เอ็มนะครับ <laughs> นะคือสั่งจากโรงงานมานะครับเพื่อจะมาตีเป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับนะเป็นสเต็ปของตัวเองนะครับก็เลยตอนนี้ตัวสติกเกอร์กับตัวบาไออะไรนะเขาเรียกอะไรตายางยังไม่พร้อมเท่าไหร่ <laughs> นะครับก็เอาไปอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ ภายนอกก็เป็นสีธรรมดานะครับนะมีมุมซ้อนนะครับนะกันหล่นกันเคลื่อนนะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็ เป็นกดแย่นะครับนะกดแย่นะครับ นะตามที่เห็นนี่ครับกดแย่ โอเคนะครับนะ ก็ สวยงาม ไม่เท่าไหร่นะครับสวยสู้สายสีระเบิดไม่ได้นะครับกับสายโฟเมก้าไม่ได้อยู่แล้วนะครับ <laughs> สำหรับงานถูกนะครับงานราคาเบาๆนะครับแต่เป็นไม้อัดยางแท้นะครับกันน้ำแน่นอนนะครับก็เพราะว่าผม test แล้ว <laughs> test ในการตากฝนนะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับไม้นะครับที่ใช้นะครับอ่าตัวหุ้มนอกนะครับหุ้มนอกหุ้มนอกเนี่ยตัวสิบแปดนะครับหุ้มนอกผมจะใช้สิบห้ามิลนะครับสิบห้ามิลนะครับด้านหน้าสิบห้ามิลนะครับมีลิ้นอยู่นี้นะครับ นะ สิบห้ามิลนะครับยี่สิบมิลจะมีแค่ตัวไส้กลางกับตัวหลังนะครับนะยี่สิบมิลก็คือจะเป็นไส้กลางที่ดอกวางนะครับนะกับด้านหลังนะครับด้านหลังยี่สิบมิลนะครับนะปูเป็นยี่สิบมิลไว้คือด้านหลังกับไส้กลางด้านหน้าเป็นตัวสิบห้านะครับด้านข้างสิบห้านะครับนะแต่ถ้าเป็นไซส์ยี่สิบเอ็ดนะครับ ไซส์ยี่สิบเอ็ดตัวนี้นะครับนะด้านหน้านะครับด้านหน้าด้านกลางด้านหลังเป็นยี่สิบมิลเลยนะครับด้านข้างปูสิบห้าไว้นะครับก็ ตัวยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับนะตะบันหน้ายี่สิบเอ็ดนิ้วตัวนี้นะครับ ช่องลมก็จะใหญ่กว่าเห็นปะ ช่องลมก็จะใหญ่กว่านะ ใหญ่กว่าเพื่อดอกเขาได้นะครับนะ แต่ body นะครับก็เท่ากับสิบแปดนะครับหกสิบนะครับลูกเต๋าหกสิบเหมือนกันนะครับ แต่ไม้ที่ใช้นะครับจะเป็นยี่สิบมิลหน้านะครับหน้ากลางแล้วก็หลังนะครับแล้วก็หุ้มด้วยสิบห้ามิลนะครับเพื่อให้เบานะครับได้ยกคนเดียวได้แล้วก็ขนาดเล็กนะครับนะไม่กระพือนะครับตัวนี้ก็ไปลงสนามแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมคลิปนะคลิปคลิปอ่า ก่อนหน้านี้นะครับเอ๊ะใช่ป่าวะ <laughs> คลิปก่อนหน้านี้นะครับเป็นคลิปที่ว่าผมลงสนามนะครับ ที่วัดบับแคนะครับก็เป็นตัวตะบันหน้าเนี่ยครับตะบันหน้ายี่สิบเอ็ดนิ้วเนี่ยครับนะ นะไปชมมันได้นะครับนะตัวสิบแปดนิ้วนี้ก็ก็เหมือนกันนะครับแต่แค่ว่าไม้แผ่นหน้านะครับเป็นตัวสิบห้ามิลนะครับเนี่ยแผ่นหน้าใช้สิบห้ามิลนะครับตัวไส้กลางกับหลังใช้ยี่สิบมิลเหมือนกันนะครับนะเพราะว่าด้านในแรงอัดนี้มันสำคัญคือตรงแรงอัดนะครับด้านข้างก็แค่ประคองไว้นะครับอืม โอเคนะครับ นะ ก็ จัดไปเลยป่ะป่ะป่ะนะเตรียมปิดร้านนะครับ ย้ายรถย้ายรถนะครับ <laughs> งั้นเดี๋ยวก็ ย้ายรถขึ้นกันเลยดีกว่านะ โอเคเคลียร์ของก่อนนะครับ อืม จะได้ยกง่ายๆ อ่ะ ทำความสะอาดนิดหน่อย โอเคเรียบร้อย อากาศมันไม่ค่อยดีครับเปลี่ยนแปลงบ่อยร่างกายก็ค่อนข้างจะไม่เต็มร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ถอยรถนะครับเอาตู้ขึ้นรถก่อนนะครับเดี๋ยว go to นะครับวัดดอนตูมเลยดีกว่านะครับไปเลยนะครับโหนวดเขาอย่างกระโจนเลยเว้ยกู <laughs> ครับก็มาต่อเนื่องกันครับอันนี้หลวงพ่อนะครับ <laughs> ก็ ถึงที่หมายนะครับฝนไม่ตกนะครับก็ในวัดก็ค่อนข้างจะมีเยอะนะครับเยอะพอสมควร <laughs> น่าจะเป็นออเดอร์หกนะครับนาคาชินะครับ นะไอตัวนี้ไม้ปลานะครับไม้ปลา
ไมเคิลเนื้อแข็ง
ไม้ปลานะครับไม้ particle นะครับก็หลวงพ่อแกจะไม่ค่อยออกกลางแจ้งเท่าไหร่ จะดูในศาลาเป็นหลักนะครับแล้วก็มีเทอร์โบอีกเทอร์โบก็ไม้ปลา นี่ค่อนข้างจะเยอะอยู่
แต่ไว้ไอ้
อืม
ที่นั่นไม่อัด
อ่า นี่ไม้ปลาเทอร์โบนะครับโอ้โหมีค่อนข้างจะเยอะเยอะเยอะเลยอ่ะไม่ใช่แค่เยอะเลยนะครับแล้วของผมอีกสี่ใบนะครับของผมสี่ใบนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับนี่ครับ โอ้ค่อนข้างจะเยอะอันนี้เป็นอบอ้อมนะครับนะคอลัมน์นะครับ นี่เป็นไม้ปลานะครับทำสีระเบิดของเขาเป็นงานบริษัทนะครับ นะ อืมค่อนข้างจะเยอะเยอะพอสมควร <laughs> นะครับ เนี่ยครับเยอะแยะเลยนะครับ หลวงพ่อเป็นคนชอบเครื่องเสียงนะครับ ไม้ particle นะครับทำสีระเบิดเทอร์โบนะครับ เทอร์โบสี่ใบนะครับ แหมของผมนี่งานธรรมดาเน้นดอกครับ <laughs> นี่ดอกโครงรอนะครับโครงรอ ของเขาดอกโครงปั๊มทั้งหมดนะครับโครงปั๊มวอยสามทั้งหมดนะครับ นะเทอร์โบก็เป็นโครงปั๊มวอยสามนะครับ แล้วก็ตัว ออเดอร์หกนะครับออเดอร์หกก็ โครงปั๊มวอยสามอันนี้โครงปั๊มเหมือนกันครับโครงปั๊มวอยสาม นะครับ สิบแปดเหมือนกันนะครับ แต่ของผมโครงหล่อไว้สี่นะครับ นะเล็กกว่าเขาอีก <laughs> เล็กกว่าเล็กกว่าพวกด้วย นะนี่เล็กกว่าพวกอีกนะครับ นะวันนี้คงไม่ได้ลองเสียงเนาะเราต้องทำทรงทำสายกันอีกนะครับ นะทำสายกันอีกคงไม่ได้ลองเสียงก็ ส่งงานถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฝนไม่ตกนะครับสบายใจไปไม่เปียกฝน นะ ท่านใดสนใจก็กริ้งกรากันมานะครับ สวยดีนะครับของบริษัทนะครับ บรรยากาศวัดดอนตูมครับโอเคก็ตกไปแล้วนะครับเมื่อเช้าน้ำขังเลย เนาะ เสียงโอเค นะครับก็โอเคนะครับก็ สิ้นสุดการนำเสนอเท่านี้ <laughs> จะปิดประตูแล้วไม่ test เนาะ
ไม่ใช่
ยังไม่ test เนาะเดี๋ยวต้องทำสายถามหลวงพ่อก่อน
แค่กล่อง
อืมเนี่ยถ้าได้ให้ test ตั้งหน่อยก็ยังดี จะได้ฟัง <laughs> อืม
อืม
เอาอันนี้ใช้อบอ้อมทำเป็นกลาง คอลัมน์น่ารักนะนาคาชินะครับ
ที่
ชอบดีสวยดีนะครับคอลัมน์เปลี่ยนเป็น ดอกกระยนต์นี่เทพเลยอะ <laughs> โป๊ะแล้วเป็นดอกกระยนต์อบอ้อมนะครับอบอ้อมขอบเหลืองนะครับจำนวนสี่ใบ คอลัมน์นะครับแล้วก็เสียงแหลมตับหนึ่ง
ดอกแปด
ดอกแปด
แปดนิ้ว
ถ้าเป็นแปดนิ้วรถยนต์โอ้โหโป๊ะอันนี้เลยแจ่มเลยแต่เป็นอบอ้อมไง โอเคนะครับเพื่อนๆนะ วันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เจนฉัตรนะครับร้านเอ็มอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็มาส่งตู้ลำโพงเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็วันนี้ก็คงไม่ได้ลองเสียงให้ชมนะโอ้โหอยากจะลองเสียงอยู่นะครับ <laughs> ไม่รู้หลวงพ่อยาวไงนะอืม วันนี้ก็ตัดบทจบคลิปเพียงนี้แล้วกันนะครับก็สวัสดีครับนะเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมลงให้ดูกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับผม